พี่น้องครับผู้ใดที่กำลังต่อต้านนโยบายการปลูกยูคาลิปตัสน้ำหน้าน้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของฟังให้จบนะครับเดี๋ยวนี้พยาว่าสอดแล้วฮู้แล้วว่ามันจำเป็นแค่ไหนเดี๋ยวนี้ข่อยไถแล้วยี่สิบกว่าไร่ข่อยสิปลูกให้เต็มมาเลยครับเพราะว่าตอนนี้ในประเทศเฮานี่ต้องการไม้ยูคาเร่งด่วนเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่มีกระดาษจะทำหนังสือประท้วง พี่น้องลองคิดเบิ่งครับถ้าเกิดว่าเฮานะครับขาดซึ่งกระดาษที่สิยื่นหนังสือประท้วงถ้าเกิดว่าเวลามีเหตุการณ์บ้างบึ้มงวดหน้าเฮาบ่มีกระดาษเฮาสิเดือดร้อนส่ำใดเฮาสิเอาหยังไปต่อสู้กับเขา เฮายื่นแล้วยื่นอีกจนกระดาษของเฮาตอนนี้เริ่มขาดแคลนเฮาก็ต้องมาสนับสนุนปลูกยูคาเพื่อสิได้มีกระดาษในการที่จะประท้วงเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินเฮาเพื่อที่ได้ยื่นประท้วงต่อชาวโลกว่าสิ่งที่พวกเขาเอามาบึ้มกับเฮามาเฮ็ดกับเฮานั่นเฮ็ดให้เฮาเจ็บปวดส่ำใดตอนนี้กระดาษเป็นสิ่งเร่งด่วนพวกเฮาอย่าลืมซอยกันปลูกยูคาลิปตัสด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ต้องการกระดาษบางอย่างคัก ส่วนสำหรับผู้ใดนะครับที่กำลังสิบริจาคยุทธภัณฑ์หรือเอียงเครื่องกระสุนอย่างต่างๆไม่จำเป็นเพราะเราไม่ใช้ไม่จำเป็นพวกเราต้องการเฉพาะปากกากับกระดาษ พวกเราจะมียิ่งใหญ่พวกเราจะเป็นมหาอำนาจพวกเราจะต้องชนะพวกเราจะต้องทวงคืนแผ่นดินด้วยการใช้สมุดและปากกา ยื่น ประท้วงขอความเห็นใจ ให้ชาวโลกนั้นเห็นให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงความจริงว่าพวกเรานั้นกำลังถูกกระทำพวกเราไม่ใช่ฝ่ายกระทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกันก็คือปลูกไม้ยูคาลิปตัสเยอะๆเพราะว่าเราต้องการใช้อย่างเร่งด่วนที่สุดมันไม่ใช่อย่างอื่นเลยสิ่งสิ่งนั้นก็คือกระดาษทุกคนช่วยกันนะอย่าลืมนะนำหัวคันนาหรือน้ำไหน้ำนาปลูกยูคาเยอะๆนะครับเพื่อที่ได้ให้พวกเรานั้นเป็นมหาอำนาจทางกระดาษและปากกา พี่น้องครับข่อยว่านะเดี๋ยวนี้มันต้องมีสองพ่อลูกหนึ่งคุยกันมันเถอะเขาสิคุยกันว่าจังได๋หมู่เจ้าตาฟังเด้อ สองพ่อลูกหนึ่งผู้หนึ่งก็สิหนุ่มผู้หนึ่งก็สิเฒ่ามันสิโศกันบางสิล่ะ เออพ่อครับพ่อได้ให้ผมไปเซ็นสัญญาอะไรเยอะแยะหาเหวไปหมดเลยแต่พอผมไปเซ็นกลับมาแล้วเวลากลับมาบ้านเราพ่อไม่เห็นผมไม่ให้ผมทำตามอะไรสักอย่างพ่อคิดยังไงอยู่ครับพ่อ <laughs> พ่อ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 มันเฒ่าแล้วล่ะก็อยากตาบ่ดีแน่หน่อยนะ <laughs> ลูกเอ้ยเอ็งนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วตอนที่เอ็งจะเซ็นสัญญานั่นนะเอ็งได้อ่านบ้างไหม <laughs> อ่านครับพ่อผมอ่านอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยไม่งั้นผมคงไม่กล้าเซ็น ตามเลตาม <laughs> ในเมื่อเองอ่านแล้ว เองก็ต้องรู้ไส้ในที่ว่าเขาเขียนว่ายังไง ในสัญญานั้นมันมีบทลงโทษอะไรบ้างไหม เออเท่าที่ผมอ่านดูนะพ่อ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตาม ก็ไม่เห็นจะมีบทลงโทษอะไร <laughs> เองนี่เข้าใจถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่มีบทลงโทษนะนะ เราจะไปทำตามหาสิแตกอะไร สัญญาที่ไม่มีบทลงโทษ ที่ไม่มีมาตรการอะไรที่เอากระทำคนที่ละเมิดสัญญาได้แบบนี้ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ทำตาม <laughs> โอ้โห พ่อนี่ปราดเปรื่องมากเลยครับผม จริงสินะพ่อ สัญญานั้น มันก็ไม่มีบทลงโทษอะไร เราก็ไม่ทำตาม ละเมิดแล้วละเมิดอีก ก็ไม่เห็นมีอะไรทำไม่มีใครทำอะไรเราได้ ทุกคนต่างก็เสยตุย แล้วเราจะไปทำตามหาหอกอะไร <laughs> เอ็งนี่เริ่มฉลาดแล้วนะ <laughs> ถูกต้องของเอ็งลูกเอ้ย เรานะคนเรานะนะเกิดมาต้องฉลาดเฉลียว คนเรานะนะต้องใช้สมอง อย่าใช้แต่กำลัง อย่าถือว่าตัวเองนั้นมีของที่ทันสมัยกว่าดีกว่าใหญ่กว่า แล้วก็จะมาชนะเราได้ พวกนั้นนะนะ ให้มันแบกสัญญาไปเถอะลูก เออ แบกไปแบกมาสุดท้ายท้ายสุด มันทำอะไรพวกเราได้มั่งล่ะ เองรู้ไหมอย่างเก่งเนี่ยสิ่งที่ว่ามันทำได้น่ะคืออะไร เออคืออะไรครับพ่อ อย่างเก่งพวกคนจะทำอะไรได้ <laughs> มันก็ส่งหนังสือประท้วงไงลูก <laughs> พ่อจะบอกให้นะลูกนะ ไอเน็ตเอ้ย ไอเน็ตอืม ถ้าเกิดว่าการรบการแย่งดินแดน มันชนะได้ด้วยการส่งหนังสือประท้วงนะ เขาคงไม่ผลิตเครื่องบินกิเพนมาขายหรอก <laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะลูกนะ โลกนี้ก็คงไม่ต้องไปอาวุธอาวุธอะไร สิ่งที่จะขายได้ดีและสิ่งที่คนกลัวมากที่สุด ก็คือกระดาษแล้วก็ปากกา พวกเราก็ปล่อยให้มันเพ้อฝันไปลูก ว่าพวกมันจะเอาชนะเราได้ด้วยปลายปากกาและก็กระดาษ ส่วนพวกเรานั้นก็มีหน้าที่ฉีกสัญญา แล้วก็หลอยจัดการมันลับหลังซกใต้เข็มขัดอย่างเดียวลูก สักพักหนึ่งเราจะชนะนอกมัน <laughs> โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพ่อที่สั่งสอนนะครับผมนี่ช่างมีพ่อที่ปราดเปรื่องจังเลยโชคดีมากเลยนะที่ผมมาเกิดอยู่ในฝั่งนี้ถ้าผมนะได้ไปเกิดอยู่ฝั่งนู้นนะพ่อนะผมนะนะก็คงนอนแบกสัญญาเข้าโลงไปตายตาไม่หลับพร้อมกับสัญญานั่นแหละ นะครับนิทานเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เล่าขานกันมานะครับก็เหตุการณ์เหล่านี้นะครับมันเพิ่งเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกหลายผู้หลายคนก็ยังคงคิดไม่ออกคิดไม่ถึงหลายผู้หลายคนก็ยังมีความสุขกับการได้แบกสมุดกับปากกาไปประนามไปประท้วง ก็สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือนะครับหนังสือตอบรับแล้วก็นอนฝันหวานว่าตัวเองนั้นจะชนะแล้วก็ได้ครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยหนังสือสัญญาและก็สมุดปากกาคู่นั้น ขอได้รับความขอบคุณจากเพจพ่อใหญ่วาให้เสียงภาษาไทยโทยเหลียวพันตน ทุกคนครับวันนี้พ่อใหญ่วาก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่น ขออนุญาตพูดไทยนะครับเนื่องจากช่างของเราเป็นช่างที่เคยทำงานในเมืองกรุงแล้วเขามาได้เมียแถวบ้านเรา ถ้าเกิดว่าพูดอีสานเดี๋ยวเขาจะฟังไม่ออกนะครับ
ครับ
ช่างกำลังจะทำอะไรครับ
อ๋อจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ครับแล้วแล้วนี่จะเอาตาตูดไปไหน
จะจะยูออกก่อนครับมันคือมันเชียง
เดี๋ยวนิ้วสวยไหม
ใช่ครับมัน
เห็นนะมือข้างหนึ่งผมคาถือกล้องอยู่
เราต้องยู
โอ้ มีโฮนี่ด้วยนะครับ
มีหูระบายน้ำนะครับเขาเรียกว่าหูระบายน้ำ
นี่เห็นว่าเมื่อกี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ก็เลยมาเลยเคิกมา
ใช่เครื่องเครื่องครับเครื่องมา
ครับ
กลัวผู้ใหญ่ว่าไม่ได้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเย็นนี้ครับ
เขาเขาขยันมากคือตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวล้มอยู่ คือข้าวที่นานี่เป็นไงมันมันล้ม
มันก็มีล้มบ้างไม่ล้มบ้างครับ
ปูราดฟาดเลย
ก็ปูราดฟาดก็มี
อ๋อนี่เห็นไหมครับคนขยันนะครับ ช่างเล็กเนี่ยนะครับเขา ขายลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ทำถ่านชาโคแล้วก็เป็นช่างไฟด้วย
ครับ
ชื่อจดทะเบียน เล็กนะครับเล็กกองสลากพัดอิเล็กทรอนิกส์ชาโคจำกัด ซี โอ แอล ทรี development dot com ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะได้ใช้บริการก็สามารถไปกดค้นหาได้ใน search ในดูนะครับใน Google Chrome Firefox อะไรในอินเทอร์เน็ตมีหมดครับนะครับแต่มีร้านอื่น
จะมีร้านอื่นร้านช่างไม่เห็นร้านช่างไม่มีครับ
ไม่เห็น ครับเพราะยังไม่ได้เปิด เพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้นี่เอง
<laughs>
ก็นะครับค่าบริการก็เป็นกันเองเห็นว่าจะอนุญาตให้เซ็นข้ามปี
ครับ เซ็นข้ามปีได้ครับ
ครับ
มีทำสัญญา เอ โอ ยู ด้วยนะครับ
ครับ แต่ ถ้าทำสัญญาไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะเซ็นเท่าไหร่เพราะกลัวจะเสียขา เซ็นสัญญาเมื่อไหร่เสียขาเมื่อนั้นเลยเราไม่ต้องเซ็นไม่ได้หรอครับเพราะว่า
ได้ได้ครับ
ถ้าเซ็นเดี๋ยวเราก็ต้องฉีกอยู่ดี
ฉีกสัญญา
นะครับใครที่อยู่เขตอำเภอทุ่งฝนนะครับแถวบ้านโนนสะอาดสามารถติดต่อช่างเล็กได้นะครับนี่พ่อใหญ่วาใช้บริการเป็นประจำนะครับเป็นช่างที่มาจากเมืองกรุงก็ต้องถ้าใครอยากจะคุยกับแกก็ต้องเรียนพูดภาษากลางไว้นะครับมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับช่างเล็ก
อ๋อก็ฝากพ่อใหญ่วาด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากพ่อใหญ่วาฝากผมด้วย
ครับ
ฝากทุกอย่างเลยครับช่วงนี้
ครับถ่านถ่านด้วยอ่ะ
ถ่านชาโคครับ
ถ่านชาโค
ถ่านอัดแท่งนะครับ
ถ่านอัดแท่งมีคุณภาพ
ใครสนใจ
มันมัน
มัน
มันออกแร่ไหมสีอ่ะ
ไม่ครับมันหงวาบครับ
มันมันหง
ใช่ครับมันหงคือมันใช้ได้นานสองถึงสามชั่วโมงครับ
ครับถ่านแกนจะหงดีมาก
จะหง
มันจะใช้ได้สองถึงสามชั่วโมงมันมันแตกไหมแตกแป๊ะแป๊ะ
มันจะหง ไม่ไม่แตกไม่มีควันด้วยนะครับ
ควรไม่มีถ่านถ่านนี้เป็นถ่านที่ไม่ควรนะครับ ไม่แตก
ไม่ควร
ครับนี่ถ้าใครสนใจติดต่อได้
ถ่านไม่ควรครับถ่านไม่ควร
ครับ โอเค อ่ะบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ